สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้ขบวนกฐินผ้าไตรนะคะ คณะลุงพลป้าแตนมาจากบ้านกกอกถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำพิธีส่งนะคะ ตาชานก็ได้มาด้วยนะคะ ตาชานนั่งอยู่ข้างๆลุงค่ะ โน่นนะคะ นี่ค่ะ มีพระสงฆ์ยศใหญ่ๆนะคะ ทุก เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายท่านเราต้องสำรวมนะคะ สำรวมในการไหว้ คู่หูสุดยอดชาวบ้านนะคะนี่ตรงนี้องค์กฐิน
ปัจจัยตุกนะครับนั่นเก็บไว้นะครับ
ปัจจัยตก ชาวบ้านนะคะ คุณพ่อ มีพระครูนะคะ ลุงพลป้าแตนค่ะ เห็นตาด้วยนะคะตาชาญค่ะพระครูบางท่านกำลังมานะคะ สาธุสาธุขอบคุณค่ะ
คณะสงฆ์
ขอบคุณคุณสุรีรัตน์นะคะขอบคุณคุณพนิดาค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอมาแล้วก็ขอ
สาธุด้วยกันนะคะ
สักการะ พระคุณท่าน พร้อมแล้วกราบ ขอตนญาติโยมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พนมมือขึ้น พร้อมแล้วกราบ ขึ้น กราบ ขึ้น กราบ ขึ้น สาธุ
เตรียมมัดเงินบ่
ใช่ครับ มาเยอะๆหน่อยครับเพราะว่าเยอะ
เตรียมพิธีทางสงฆ์นะคะ เห็นอยู่ หรือย่าหนิง คณะสงฆ์พร้อมแล้วนะคะ รอความพร้อมของชาวบ้านที่อยู่ด้านหลังอีกนิดนึงค่ะนะคะ ลุงพลป้าแตนพร้อมนะคะ เหลือกลุ่มชาวบ้านด้านหลังนะคะทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะคะทางด้านหลังที่นุนาหันกล้องไปเมื่อกี้นี่นะคะ มีตาชาญมาด้วยนะคะมีตาชาญมาร่วมด้วยนะคะรอบนี้นะคะ
เบื้องผ้านะตายเองนะ มันคือมันพูดอยู่ตลอดเนี่ย เออลักษณะนั้นแหละ เปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนพันใหม่เนาะ
อ๋อพานเอียงนะคะอ๋อ
เออ
พานเอียงน้องคู่หูทำให้นะคะทำให้จัดใหม่นะคะ พานพระไตรเอียง มันแยง
เบื้องแล้วตะโกนน่ะตะโกนน่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันค่ะ
เดี๋ยวจำลอง